ปัจจุบัน Google Ads เป็นสิ่งที่หลายคนใช้เยอะมากๆนะครับ แต่ก็ยังใช้กันไม่ถูกสักเท่าไหร่ หรือว่ายิงแอดไม่ค่อยได้ผลตามต้องการสักเท่าไหร่นะครับ คนเราเวลาจะหาอะไรเนี่ย search จาก Google เป็นอันดับต้นๆเลยใช่ไหมครับ เวลาที่เราต้องการจะให้โฆษณาผลิตภัณฑ์หรือบริการของเราไปให้ลูกค้าของเราเห็นทำยังไงให้มีประสิทธิภาพ หลายคนยิงแอดหลายคนทำแบบไม่เข้าใจทำให้ไม่ได้ผลลัพธ์ตามต้องการ ถ้าเราจะเข้าใจเราต้องมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแล ผมศิโรมณ์ สิริชัยชนะกุล จะมาชวนคุณเรียน Google Ads แบบจับมือทำ จะช่วยให้คุณเข้าใจธุรกิจต่างๆ วิธีการวิเคราะห์คีย์เวิร์ด วิธีการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย การใช้เครื่องมือ การใช้ เอ ไอ อย่างถูกต้อง ส่งผลต่อการทำให้ธุรกิจของคุณดีขึ้นอย่างแน่นอน วันนี้ผมอยากจะแนะนำคุณนะครับในการใช้เครื่องมือ Google Ads อย่างถูกต้องในคอร์ส Google Ads สอนยิงแอดแบบจับมือทำ จะชวนคุณมาทำความเข้าใจว่าทำยังไงถึงจะสามารถใช้เครื่องมือได้อย่างถูกต้อง ให้ เอ ไอ ช่วยเราทำงาน หาคีย์เวิร์ด หากลุ่มเป้าหมาย ยิงให้ตรงกลุ่ม ยิงให้ได้ผลลัพธ์ตามต้องการ ซึ่งในคอร์สนี้จะบอกหมดไม่มีการกักเลยนะครับ ใครที่สนใจบอกได้เลยว่ารีบมาเรียนก่อนคุ้มค่าและดีกับธุรกิจของคุณอย่างแน่นอน คอร์สนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ คุณสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่ Skilllane ที่นี่ที่เดียวครับ